กำลังสิไปแหย่พี่น้องเอ้ยดอกติ้วก็มีแต่ดอกงามๆสิได้เก็บเอาดอกติ้วนำแล้วมื้อนี้
เออ รอติดตามกันเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
อืม ป่าธรรมชาติบ้านเฮา
อืม
ม่วนพี่น้องเอ้ยมาแหย่ไข่มดแดงก็ได้พุ่นดอกติ้วก็หลายพุ่น
เออ
กำลังดอก
เออ
ดอกติ้วก็ได้มีแต่ดอกงามๆ
ครับ รอติดตามกันไปครับบรรยากาศเนาะ เออ
เปลี่ยน
คนเห็นแล้วบ่หั่งหนึ่งน่ะ เออ
เปลี่ยนไปแหย่ทางใดวะหางมดแดง
โอนสั่นดืดๆอยู่พี่น้อง มันอยู่ในหลืบพู้นว่าซั่น เออ อืม สั่นเอาดุกๆดิกๆ เออ มีไข่ฟงไข่ฝากมันอยู่ได้หั่น เห็นว่ากระได เออ บ่ได้ธรรมดาครับพี่น้อง หูโกกๆอยู่พี่น้อง เออ เออ
มีไข่อยู่ได้หาเทนไข่อยู่
มีไข่ตึงไข่ฝากสลับกัน อืม เออ สีคือๆอยู่ครับ ห้างแหลกเจิม อืม เจิมห้างแรกก็ได้ระดับหนึ่งเลยครับ เออ มีแต่ไข่ตึงไข่น้อยมัน อืม
ดูดิ
ถือว่าดีเลยห้างแรก
ค่ะ
อืม อันนี้ทำการแย่เอาห้างที่สองอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย
ห้างแยงห้างใหญ่นี่มันเอาคุด
เออ ห้างใหญ่แต่ว่าเขายาก <laughs>
เอากระตาเข้าบ่ได้ว่ะ
อันนี้มันอยู่ต้นติดเดียวกันเลยครับพี่น้องเอ้ย อืม ทุลักทุเล <laughs> พอสมควรครับพี่น้องหมองนี้ เออ มันเขายากใช่สาวะ
มันแยงบ่ได้
มัน ค่าไม้ค่าตอก อืม จังจะใส่แล้วครับยายสาพุ่น เออ ขาสั่นว่ามันตีกองเพชรนี่ อืม แย่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันค่าหากไม้เครือไม้ เออ แต่ก็เอาเท่าที่ได้นั่นละ พู้นน่ะ เบิ่งติ เออ พู้น มีไข่ตึงไข่ฝากมานำสลับกันนั่นล่ะ เออ อากาศเริ่มร้อนแล้วบาดแดดมาแล้ว อืม เราก็หาหางมดแดงต่อไปครับพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ปลาย
เออ
พูดน่ะอยู่ปลายติ้วห้างมันใหญ่ไม่เช้าที่มันบ่ถูก
อืม ไปตรงไปติ๋วก็มีครับพี่น้อง บู๊หวานกันอีกแล้ว <laughs> เออ
เพราะแต่ยางก้าวไม่เช้าก็หนีแล้ว
เออ เออยายสาเราเห็นห้างมดแดงครับพี่น้องเออสี่ให้พ่อแดงแง่
อยู่ปลายเหนือ
เออพ่อแดงก็จัดการเลยบาทนี่ <laughs> เออ เฮ้ย
เออ
อืม กกเมือดครับพี่น้องเอ้ยมันอยู่กล้องอาจบ่เห็นชัดเจนเท่าที่ควรครับพี่น้องเอ้ย เออมาเบิ่งบรรยากาศเอา ปวดอันนี้ตาแดงครับฝีมือตาแดงแง่มื้อนี้ เออของอันแรกอันยายสา เออเบิ่งพี่น้องความใหญ่ของหั่งมัน เออ ใหญ่อยู่ได ต้นเดียวก็มีสามสี่หั่งเด้อพี่น้อง
ต้องหาไม่สาวฮะ
เออ แต่ว่าไม่สาวบ่ถึงครับ
ต้องไปเอาไม่สาวก็หันมา
อืมเออพอแดงทำการใหญ่มอบนะครับแง่หั่งต่อไปบัดเนี่ย เออ <laughs> หมุดกัดแล้วครับสนั่นอยู่ อืม เออพูนครับพี่น้อง เออเพิ่นเปลี่ยนมือกันเรียบร้อยครับพี่น้อง อ่าบาดนี้ยายสามาแย่ต่อเออตามเพิ่นเขาไปเบิ่ง อืมปลาส่วนมากอยู่นี่มันก็เป็นปลาติ๋วครับพี่น้องเออซุ่มปลาติ๋วปลากกเหมือดกกหยัง เออแล้วแต่เฮานะฮะ เออ เออ
ครับ
แม่งขี้ให้ก็หลายครับพี่น้องเลย อืม เวลาเพิ่นก็ซัวเอาหั่นละ เออนี่ครับพี่น้องห้างต่ำๆมันยังมีอยู่เออห้างใหญ่เติบอยู่เด้ อ่าเท่าที่เห็นในวิดีโอครับผม เออ อืม เราว่าไม้สาวมันหนักโพดครับพี่น้องเอ้ยมันเลย แย่บ่ได้ถนัด เท่าที่ควรนะครับเราบ่ค่อยถนัดมันใหญ่ เออ ตอนนี้ตาแดงเพิ่นหาไม้สาวมาเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่ง ต้นนี้ผัดข้าวแย่แล้วยาสาวะ เออมีแต่ไข่ฝากมัน เออเฮามาพักก่อนจัง ไปแย่ต่ออีกครั้งหนึ่ง พูนครับพี่น้อง เออก็ได้ประมาณหนึงละได้ พูน ของยายสาเราเห็น เออ หลายห้างได้กุกเดียวก็ได้
อาไม่เท้าแล้วพอไม่ถูก
อืมเพิ่นว่าเพิ่นล่อท่าไม่สาวอยู่ว่าซั่น
ก็ได้ พูดมันไล่ห่างหนึ่งพูด
เออ
พูด มาสิอืดพูด ห่างหมูแดงว่าแม่นน้อย
อืม หลายครับหลายหลาย นะครับทำการแย่ต่อบาดเนี่ย ทำการสยั่วสันนะครับ เออ มีแน่บ่มีแน่สลับกันไปครับพี่น้องเอ้ย บางหั่งคนก็แย่แล้ว เอออันนี้บักพอกครับพี่น้องเอ้ยผลไม้ป่าเออ หมากดกคักพุ่นนะ เออกินได้ครับแต่ว่ากินหลายก็เมา อืม ออกหวานๆแน่ เออตำๆก็มีครับพี่น้องเอ้ย มาแย่เอาน้ำขางข้างครับพี่น้องเอ้ย ปูนตาแดงไปเอาไม้สาวมาแล้วพี่น้อง เออ
เดี๋ยวมันจะเย็น กอไผ่
เออ มันฮ้อนแดด <laughs> เออปลาแดงคุ้มแกะเปลี่ยนไม้สาวครับพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ยมันโยะใส่หมอลำสิงเลยบัดนี้ <laughs> เออ <laughs> โอ้ย
ฮักแล้วนะ
เนาะ เออมันสิเป็นตะลุดมันสิหักอยู่บ่
ไม่เปล่า ฮัก ไม่เปล่าสิฮักกระตาสิขวมบ่ได้จ้ะ
ไม้มันคือผุๆว่าซั่น อืม
บ่ฮักเด้
แม่นบ่เนาะ เออลองเบิ่งครับผม เออเปลี่ยนมือกับยายสาก่อนบาดเนี่ยยายสาไปพักก่อนว่าซั่นว่า เออ เซียนแดงครับวันนี้ เอออากาศเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง เออห้องเช้านี่มันก็เย็นนิดนึงเออ เออ <laughs> ตาแดงมือปราบมดแดง อ่า นี่ต่ำๆก็มีพี่น้องเลย
แม่นบ่
เออกูน่ะ
คนเขาแย่
ห้างเก่าเขาบ่ เออ
ทางเก่าครับ
ห้างเก่าเขาเขาแย่แล้วเออต่ำๆนี่ครับคนสิแย่ง่ายมันเห็นง่าย เออ
เยี่ยมตา
เออปลาแดงว่าบ่เห็นหูว่าซั่นเหลื่อมตาว่าซั่นว่า เออ เอาเท่าที่ได้แล้ว เออสูงอยู่ครับพี่น้องเอ้ย อยู่กกพอกตัวนี้ อ่ายายสาเก็บเอาผักติ้วครับพี่น้องเอ้ยห่านเอา เออเก็บเอาแน่
บ่ได้หาดอกเก็บเอา
อืม มันหลายครับพี่น้อง อืมบ่ได้ห่านดอกเก็บเอา
หลายอยู่
ตำๆก็มีหลายครับพี่น้อง
ตำ
ดอกขาวจนพูนจินพีนอยู่ คักขนาดพี่น้องเลย
หลาย ป่าธรรมชาติ น้ำมันจับได้อยู่ข้างหน้า
เออ
เห็นอยู่
เออ เอออันนี้บักวาก้นโกนครับพี่น้องเอ้ย บ่พี่น้องเห็นภาพบ่นะครับเออเป็นหมากกลมๆปลาแดงเพิ่นเอิ้นนะ เขาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเอิ้นว่าอิหยังแต่ว่าปลาแดงเอิ้นว่า เออบักวาก้นโกนว่าซั่น โอ้ถ้าพระเอกย่างพุ่นน่ะ เออปลาแดงครับ หาแหย่หมูแดง เออ พุ่นละ ย้อนหน้าแกนปานหินพุ่นแล้วเออ อ้ายแถบสินปัญญา เออตามเพิ่นไป อืม เออ มันกำลังแนมหาหางมดแดงครับพี่น้องมันมีบ่แถวนี้ว่าซั่น เออ
ข้างนอก
แต่ส่วนมากมีแต่หางน้อยๆแล้วว่า
ข้างในก็มีนะ กระตาลมนะ ลม
ปลาแดงโชว์ฝีมือครับพี่น้อง
ฝีมือ
อ่า ตึงไม่ตึงไม่รู้ แต่ที่รู้ๆขอแหย่ก่อนมาสั่น <laughs> เออ พูดแล้ว อืมไข่แน่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย อืม เออนานี้เวิดพี่น้องมันแดดครับ เออมันเหลื่อมตา
ที่นี่เป็นนี่อาจารย์
หมุนปลาหมุนดงไปพี่น้องเลย แสดงพอยข้างหนึ่งครับมันอยู่ในกกไม้เอออยู่ในเครือว่าสัน
เออ เนี่ยเป็น
เออ มีอยู่มีไข่ฝาไข่เปลือกมันอยู่ อันนี้ห้างที่สองแล้ววะอยู่หมองเดียวกันครับพี่น้องเลย
ตาเขาได้บ่ โอ้โหสุกตาเขา
ตุ๊กตาเขา
อืมอืมอืม
เออ
อันนี้ยังเรื่องห้างดูสิ
เออ
ใกล้ใกล้ใกล้
โอ้ โอ้โหโห คุณครับพี่น้องเอ้ย เอออันนี้มันอยู่ต่ำหน่อยเลยซูมใกล้ๆให้ดูได้นะครับ อืม
มีไหม นี่นี่เดี๋ยว
เห็นนี่แล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
ฟ้าแดง โอ้
แล้ว
น้ำ
ไปเลยครับผม
น้ำแถวหิมน้ำเนี่ยมันสีมีไข่ตึงหลายเป็นพิเศษครับพี่น้องเอ้ย
แค่หนามเก่า
เออสาน้ำเก่าสู้มียังจะสิ ดู อ่า <laughs> เออ อ่า สงสัยพญาแดงตีชิงหนูครับพี่น้อง เออ
แม่เป่งแม่เป่ง
ตีเร็วเร็ว เออ มีแมงปงแม่เป้งมานำเออไข่ตรงไข่ตึงกับมีว่าซั่น
อืม
เออโอ้ ไข่แน่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย อืม
อ้าว
มีปลาแต่ปลาพงปลาไผ่ครับแถวนี้ก็ได้
บ้านห้างมดแดงเด้อเออ
เออ เออ
ตามมา
ผมก็ตามปลาไปพี่น้อง เจออะไรเนาะเนี่ยท่าน เราเห็นอีกแล้วห้างนึงแล้วว่ะ อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นไฮหน้าเขาครับพี่น้อง เออ ฝนตกเมื่อวันซื่นนี่ครับ ก็พอได้ซุ่มซ้ำอยู่ แต่ก็กลับมาเอาคือเก่าล่ะ อากาศก็ได้ ไปแย่ห้างเก่าเขาบอก โอ้ยห้างเก่าเขา เออ อ่ามันเห็นอยู่ครับแต่ว่าเป็นห้างเก่าเขา อืม เออมองนี้บ่เคยมาเลยครับพี่น้องเลย เออปลาแดงพายางมา เออหน้าข้าเจ้ากูนะ อืม ตอนปลูกเขาจะสิงามครับผมว่าผมเมืองจากไห้มันนี่
มาดูต้นคอย
อืม
ต้นคอย
ร่มเย็นดีครับ
ต้นคอยไม้สีฟัน
เออต้นนี้ยังเกาะ
พระเจ้า ต้นคอย
เออต้นปล่อยสันไม้สีฟันนี่พอว่ะ
พระพุทธเจ้า
ต้นสมพอต้นค่อย
ภาษาไทยเรียกต้นคอย
อืม
อีสานเรียกส้มพอ ส้มพอ
เขาใช้ทำอะไรนะ
เป็นไม้สีฟันสมัยพุทธกาล
เออไม้สีฟันฟ้าแดงว่ะ ร่มเย็นดีครับเป็นช่วงๆเออ
เรียกห่าง
พอได้คลายร้อนไปในตัวเนี่ย
เอาอยู่ว่าห่างค่ะ
ตามฟ้าแดงไปยางไปก่อน เอออันนี้น่าเพิ่นไถไว้ครับพี่น้องเอ้ยพูนะ อืมนี่จะห้อยรถไถตัวนี้ มวนห้อยรถไถห้อยรถ ผมสังเกตเบิ่งนี่นะจะห้อยรถอีแท็ก เออ โอ้ เป็นไถหน้ากว้างเลยครับพี่น้องโอ้ กุกยางสูง อืม เทียงนงเทียงหน้าเพิ่น อืม บรรยากาศดีครับ อันนี้เป็นห้อยรถไถครับ ห้อยรถทงรถไถเพิ่น เป็นทางยางทางเดินนะครับยาวไปเลย เออ ต้องบอกไว้ก่อนว่าบ่เคยมา <laughs> นะฮะฟ้าแดงผ้ามา เออหน้าก็เจ้า เบิ่งบรรยากาศในป่าในดงกันไปครับพี่น้อง อืมเป็นจังไดเออพาพี่น้องมาเบิงนี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะฮะเออพอได้กินครับพอได้กินก็ถือว่าระดับหนึ่งอยู่เออ
ผักกระโดนอ่อน
เออพอได้ไปกินกับไข่มดแดงว่าสันว่าแล้วว่า
อืม
อืมผักกระโดนผักติ้ว
มีสารพิษ
บ่อึดครับอยู่นี่
มีสารพิษอ่ะ
โอ้ เออ ไป เออนี่ครับพี่น้องยายสาเราได้มาประมาณซ้ำนี่เออ พอได้กินครับพอได้ก้อยได้แกงอยู่ อืม กูนะไข่มันก็มีไข่ฝากไข่ตึงสลับกันอยู่ อืมน่ากินน่ากิน คุณครับพี่น้องผักติ้วโอ้หลายครับ
แม่สีหน้าข่าวเราได้แบบ
เออเป็นดอกมันคุณ เอาไปสูบไปยังได้ครับ อืมอืม หาเก็บเอาก่อน
ใช้หนุ่มโสดมัน
เอามาเบิ่งแมงขี้นาคครับพี่น้อง
โอ้ยแม่กีน่าครับ
อืมตัวบักใหญ่แมงขี้นาคตัวดำๆ
มันจิ้มตามันจิ้มตาตาแดง
<laughs> เออ เออ
แมงกีน่าจะหามตาแดง
เออหลายครับพี่น้องเลย พูด
แมงขี้นาคมันจะหามตาแดง
อ่า
โอ้มาดูแมงขี้นาคนะครับ
อ่า ภาษาไทยเรียกเขาเรียกว่าอะไรแมงขี้นาค
แมงขี้อะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก
<laughs> เออ นี่ครับดอกผักติ้วอืมสวยงาม
ไปแบ่งเพื่อนมา
อืม เอาไปแบ่งหมู่แบ่งพวกแบ่งเพื่อนบ้านนะครับ เออ เอาไปกงไปแกงแซ่บพี่น้องเอ้ย ผักธรรมชาติ โอ้ยมาแดงก็ซ่าวเอา
เอาเอา
<laughs>
มาดูแมงขี้นาคครับ
อ่า
อ้าวใครสิกิน
ที่รูหูของผมกินอิ่มแล้ว
อ่ามีการ
มันโกรธอะไรมันมารุมตอมฉัน
เออ
มันโกรธฉันเรื่องอะไร ทำไมแมงขี้นาคมันเยอะแยะขนาดนี้
ไม่ใช่ว่าเรื่องไปยืมเงินเขาไม่จ่ายก็เลย
มันไม่เคยเห็นคนหล่อ
ไม่ใช่ อืม
<laughs>
<laughs> เออ
เกิดมาจะกินขี้ตาอย่างเดียวแมงขี้นาค ไล่ไปไหนก็ไม่ไป นี่แหละครับ
หลายครับพี่น้อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่สงคราม
มันตอมเราหลายครับ เพราะว่าพ่อใหญ่แดงเราเป็นคนเหงื่อหลายครับ อืมมันก็มักกินน้ำเหงื่อน้ำไข่แล้ว
มันชอบคนมีบาปนะ
<laughs> โอ้ยหนอว่าไปเรื่อย
<laughs>
เออ
โอ้ยแมงขี้นาค
เออ ก็สันก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้รับชมกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูแมงขี้นาคกันใหม่
เออ โอ้ย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมเนาะ เออ ขอบคุณครับผม